โถ่เอ้ย อะไรกันเนี่ย ผู้สร้างอธิบายสิ่งนี้ที หมวกผมหายไปไหน หมวกเขียวๆปั่นๆน่ะหายไปไหน <laughs> ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแบบนี้ที่มีการอัปเดตมาสักพักและหมายถึงอัปเดตใหญ่ก็ไม่ได้ใหญ่นะ แต่ว่าเป็นอัปเดตที่เขามีการเขียนถึงเนาะคือจริงๆตัว map นี้เขาก็มีการอัปเดตมาอยู่เรื่อยๆนะ อย่างที่เห็นจะเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ลดนู่นลดนี่อะไรนิดๆหน่อยๆแต่อาจจะไม่ได้เขียนลงใน Discord อะไรพวกนี้ แต่ว่ามาในรอบนี้เขาเขียนครับ ก็เลยจะมาดูกันสักเล็กน้อยนะ และคิดว่าทุกๆคนก็น่าจะได้เห็นกันไปแล้วล่ะ เพราะว่าอัปเดตนี้มันมาสักพักแล้ว อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวซูมมาก่อนนี่ทุกๆคนเห็นไหมคลาสใช่ครับ ระบบคลาสระบบนี้ก็เอาง่ายๆครับ เป็นตัวช่วยในการเล่นนั่นเอง ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็เหมือนกับระบบอาชีพในเกมอื่นๆอ่ะ อาชีพสายโจมตีไกลก็จะใช้ปืนธนูอะไรพวกนี้ใช่ไหมอาชีพแท้งก็จะหนาๆหน่อย มีชุดเกราะอะไรพวกนี้คิดว่าทุกๆคนก็น่าจะพอนึกภาพออก ระบบคลาสอันนี้คล้ายๆกันเลย ก็จะเป็นตัวช่วยให้การเล่นเล่นง่าย แล้วก็มีมิติมากยิ่งขึ้นเนาะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวค่อยไปดูกัน เพราะว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันต้องใช้เจ้าธนบัตรด้วยนะ ซึ่งใช้น้อยใช้มากอันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ซอมบี้ตอนนี้ใส่ชุดแล้วครับ ซอมบี้มีชุดใส่แล้วอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูกัน แล้วก็มีการเพิ่ม leaderboard มาก็คือตรงฝั่งนี้นะครับนี่ โอ้โห สิบเจ็ด เลยเหรอ ถามจริง ขยันเล่นกันจัง <laughs> จบเกมตั้ง สิบเจ็ด รอบ ตอนที่มีเจ้า leaderboard อันนี้เข้ามาใหม่ๆเนี่ยเป็นศูนย์หมดทุกคนเลยนะ รวมถึงผมด้วยครับแม่แย่จัง ตอนนั้นกว่าจะชนะได้ ชนะทั้งที่เป็นวิญญาณไปแล้วด้วยนะ <laughs> แล้วก็สิ่งที่มีการเพิ่มเข้ามาในระหว่างตัวเกมนั่นก็คือ มีอาคารใหม่ครับ ที่ หกสิบ กิโลเมตร เฮ้ย ไกลอีกแล้ว ทำไมต้องไกลกันด้วยเด็ก แล้วก็มี cannon ที่เป็นปืนใหญ่นะ ถูกเพิ่มเข้ามา ซึ่งผมได้เห็นตัวปืนใหญ่นี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็เท่าที่เห็นเนี่ยค่อนข้างใช้งานยากนะ ถ้าเล่นคนเดียว เล่นกับคนอื่นก็ใช้งานยากเหมือนกันครับ เอาจริงๆ แต่มันเป็นปืนใหญ่เนาะ ถ้าผมเจอเดี๋ยวค่อยมาเล่นแล้วกัน อีกอย่างหนึ่งก็คือโปรแกรมป้องกันการโกง อ่า อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรมากมาย โดยการโกงที่ผมเห็นเนี่ยก็จะเป็นการโกงที่บินได้กับ speed ที่เพิ่มความเร็ว ซึ่งน่าจะไม่ใช่ที่ผมทำไอ้คลิปน้ำมันงูนะ อันนั้น อันนั้นไม่ใช่โปรแกรมโกงนะครับ อันนั้นมันคือตัวเกมเลย ตัวเกมทำให้มันทำอย่างนั้นได้ เพราะว่าในข้อความตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการใช้โปรแกรมโกงเลยนะ ก็แสดงว่ามีคนใช้โปรแกรมโกงในการทำให้ตัวละครเร็วขึ้นรวมถึงบินได้ด้วย จริงๆมันก็มีในเกมด้วยนะครับ เก้าอี้บินได้ ผมไปเห็นมาแล้ว แล้วก็ไม่ใช่แค่เก้าอี้นะครับ มันจะมีในเรื่องของแผ่นโลหะ แผ่นโลหะที่ทำให้บินได้ด้วยอ่าฮะเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยทำ เพราะว่าตอนนี้ผมจะมาเล่นในส่วนของอัปเดตอันใหม่ก่อน แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจไหมก็คือ lore ของเกมก็จะเป็นตัวเนื้อเรื่องภายในเกมนั่นแหละ ก็เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อซอมบี้เนาะอะไรนู่นนี่นั่น ซึ่งน่าจะยังมีการเพิ่มมาเรื่อยๆนะในอนาคตคิดว่าเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไป เดี๋ยวเอาเป็นว่าในคลิปนี้ผมจะพาไปดูคาร์ดก่อน แล้วก็ซอมบี้นิดหน่อยที่ใส่เสื้อผ้านะ ส่วน หกสิบ กิโลเมตร อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่ามันเล่นนานนะครับ นี่ฮะ อาคารเขียวๆหลังนี้เลย พร้อมกับ เอ็น พี ซี อีกตัวหนึ่งเข้าไปครับ แล้วก็กดคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้ครับ แล้วก็เราจะถูกวาร์ปไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะ แล้วก็นี่ครับคลาสตอนนี้ตัวผมยังไม่มีคลาสนะ ก็จะมีความสามารถแล้วก็ไอเทมเริ่มต้นเลยก็คือพั่วอันเดียว แล้วก็มีคลาสตามนี้ครับ ที่มีถึง ห้า คลาสด้วยกัน รวมคลาสแรกด้วยนะ ก็คือคลาสที่ไม่มีอะไรเลย มาดูคลาสหมอกันดีกว่าครับ คลาสนี้ก็คือถ้าเราเป็นหมอนะ เราจะเกิดมาพร้อมกับไอเทมที่สามารถฮิวได้นะครับ ก็ดูที่ตรงนี้ได้เนาะ ไอเทมเริ่มต้นก็จะมีพลั่วผ้าพันแผลสอง แล้วก็น้ำมันงูสอง โอ้โห อันนี้ อันนี้น่าสนใจ แต่อย่างที่บอกครับว่ามันจะมีทั้งไอเทมแล้วก็ความสามารถด้วย ซึ่งความสามารถที่ว่าก็คือเราสามารถที่จะชุบชีวิตเพื่อนได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ผ้าพันแผลเลย แต่ว่าเราจะเสียเลือดไปแทนครึ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสายอาชีพที่เหมาะมากๆนะครับสำหรับการเล่นหลายคน แต่ว่าเล่นคนเดียวก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ จะมีดีแค่ไอเทมเนาะ แต่ว่าความสามารถก็ไม่ได้ช่วยอะไร มาดูอันต่อมาครับ อันนี้ หนาจะจัดกับคลาส Iron Cast ออกเสียงผิดต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเป็นคลาสเกาะเหล็กแล้วกัน <laughs> เออ ก็ดูดิฮะ ได้ทั้งหมวกเกาะตัวเกาะไหล่ทั้งสองข้างแบบเริ่มต้นเลย โคตรโหดครับ ก็ความสามารถก็เป็นความสามารถจากไอเทมเนาะ แต่ว่าจะมีข้อเสียตรงที่ movement speed จะลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเกาะมันหนักเกินไป <laughs> นะครับ เออ ถ้าใครที่จะเล่นเป็นสายแท้งก็มาเล่นอันนี้ได้เลย อันต่อมานะครับ The Aramor อ่านอย่างนี้ปะ อารามอ อารามโม อะไรก็ว่ากันไป ซึ่งจากการที่ดูไอเทมเนี่ย มีหมวกกันน็อก แล้วก็แผ่นโลหะสามแผ่น ลวดหนามอีกสาม โอ้โห อันนี้จะใช้คำว่าสายเลยดิ สายนักสร้างแล้วกัน นักเติมแต่งรถไฟ ถ้ามาลองอ่านคำอธิบายเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเป็นสายป้องกันรถไฟแน่นอน เนื่องจากเกิดมาก็มีไอเทมทั้งแผ่นโลหะแล้วก็ลวดหนามเลย มาดูที่อันต่อมากันดีกว่านะครับ กับคลาสสุดท้าย ว้าว Molotov สี่อันกับสายนี้ บราชอบไฟแน่นอน <laughs> ซึ่งความสามารถก็ต้องใช้ร่วมกับ Molotov นะ ถ้าใครจะเล่นสายนี้เนื่องจากสายนี้เนี่ยจะทำให้ damage ของ Molotov สูงขึ้นถึงสองเท่า บราโคตรแจ่ม ไม่มีสายปืนเลยเหรอ ปืนน่ะ กระสุนเพิ่มก็ได้ ไม่มีฮะ โคตรเศร้า เอาจริงนะที่มีการเพิ่มเข้ามาเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรที่ตรงกับที่ผมอยากได้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะมันจะไปออกแนวเล่นร่วมกันมากกว่า ฉายเดี่ยวไม่มีถ้าจะให้ผมเลือกเล่นเอาหมอน่าจะเหมาะสุดนะ เพราะว่ามีผ้าพันแผลกับน้ำมันงูเลย ส่วนสายอื่นๆอย่างเช่นนักเกาะเนี่ย คือโหตัวเกมก็เดินช้าอยู่แล้วนะ ใส่เกาะนี่ลดไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดินช้าเข้าไปอีก สายนักป้องกันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ผมสักเท่าไหร่ เพราะว่าแค่หนังสือพิมพ์มันก็ช่วยผมได้แล้วอะ <laughs> เอาจริงนะ หนังสือพิมพ์ก็ช่วยผมได้แล้ว ส่วน Molotov ผมแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยไอเทมพวกเนี้ย ส่วนใหญ่จะชอบใช้ปืนมากกว่า ไอเทมที่ใช้แล้วหมดไปเนี่ยมันแบบมันหมดค่อนข้างเร็วเนาะ งั้นมาเดี๋ยวผมเริ่มที่อาชีพหมอแล้วกัน อย่างน้อยๆก็มีผ้าพันแผลกับน้ำมันงูให้ผมได้ใช้เลย แล้วก็อย่าลืมนะครับคลาสนี้แลกมาด้วยกับเงินนะ จัดไป สิบห้า แล้วก็กดใส่มาแล้วใช่ไหมโอเค อ๋อ ยังนี่ ต้องกดติดตั้งก่อนนะครับ เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวออกไปดูกัน เฮ้ย เรียบร้อยครับ ผมเป็นหมอแล้ว คลาสหมอ <laughs> ดีนะเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ผมเก็บธนบัตรมา จริงๆก็ไม่ได้เก็บเยอะอะไรด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปในเกมกันนะครับ ไปฮะ let's go อ่ะ โอเค ได้ตามคลาสจริงๆด้วยนะ มีผ้าพันแผลสอง น้ำมันงูสอง แจ่มไปเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมรอพวกคลาสปืนอะไรพวกนี้ดีกว่า อันนั้นน่าจะตอบโจทย์กว่านะ ถ้ามีนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆ มันก็มีพวกที่ใช้ Robux ใช่ไหม ที่จะได้ปืนมาในช่วงแรกเลยกับการที่ซื้อปืนก็ได้โดยการใช้ธนบัตร ผมก็กังวลอยู่ว่ามันจะมีจริงๆหรือเปล่า แต่ขอให้มีแล้วกัน เอาปืนพกมาก็ได้เริ่มต้น แค่มีปืนนี่ผมสบายใจแล้วเกมนี้ เอาละในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ไปถึงที่ หกหมื่น เลยนะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปอื่นนะครับ <laughs> เอาไว้คลิปอื่น ในการเล่นทุกวันนี้ผมก็เล่นแบบง่ายๆเลยนะ ก็นี่ฮะ เอาหนังสือพิมพ์มาติดไว้ตรงนี้วิธีเดิมเลย เป็นอะไรที่โคตรดีนะครับ วิธีนี้แนะนำเลยนะ <laughs> แทบไม่ต้องใช้เงินสักเหรียญเลย ติดตั้งง่ายปลอดภัยด้วย โอเค เดินเข้าตรงๆไม่ได้ต้องเดินเฉียงเข้าไป แจ๋ว เอาไปฮะ ออกเดินทางกัน เดี๋ยวผมก็จะเล่นแบบรีบๆหน่อยนะ จะไม่มามัวนั่งฟาร์มแล้ว โอเค นี่ไงครับ ซอมบี้มีเสื้อผ้า <laughs> ไม่ยักจะคิด ไม่สิ ไม่ยักจะเชื่อว่ามีเสื้อผ้าใส่ ตีไป ตีไป โอเค โอ้ ดูดีขึ้นเยอะเลยครับ ซอมบี้เนี่ย โอ้ นี่ไง มือไม่เขียวแล้ว เอ๊ะ หรือว่าเขาเพิ่ม texture เข้าไป น่าจะใช่นะ โอ้ โอ้ มีขวานด้วย ขวานนี้เก็บ อ๋อ เก็บได้ ขวานนี้ดีกว่าพลั่วไหมอ่ะ นี่ ขวานนี้ตีได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่ามันจะแรงกว่าหรือเปล่า โอเค มากว่าจะล่อมาได้ เดี๋ยวลองพลั่วก่อนนะครับ ตีไปหนึ่งที ลดเท่านี้นะ เดี๋ยวลองขวานดู จึ๊บ โอ้ ไม่ต่างกันเลยครับ <laughs> เออ ไม่ต่างกันเลย เหมือนกันเด๊ะๆ เอาเดี๋ยวนะ เอาหายไปไหนเนี่ย เอา อยู่ดีก็หายไปแบบดื้อๆเลย เนี่ยคือไอ้อาการที่พวกซอมบี้มันตกโลกไปหรืออะไรยังไงหายไปในอากาศก็เป็นบั๊กที่อยากให้แก้นะ เพราะว่าก่อนที่จะมีอัปเดตมันก็มีบั๊กนี้เหมือนกัน ค่อนข้างค่อนข้างน่าเบื่อ ไม่บั๊กจมดินก็บั๊กรอยบ้างอะไรพวกนี้เนาะ เอาเดี๋ยวนะ โอ้โผล่มาแล้ว จะไปก็ไป จะมาก็มา เอาไงเอาให้ดี <laughs> เออก็ดีหน่อยที่มันกลับมาอ่ะตอนนี้มืดแล้วนะครับท้องฟ้าก็มีเมฆมากนะซอมบี้แน่นอนเอาละเดี๋ยวฟาร์มเชื้อเพลิงกันโอเคเช้าแล้วนะคืนแรกก็จะง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าศัตรูจะเกิดกันน้อยมากแต่คืนที่สองนี้ค่อยว่ากันจริงๆไอ้เรื่องเชื้อเพลิงนี้มีคนทำเป็นข้อมูลที่ละเอียดออกมาด้วยนะอย่างซอมบี้นี้ถ้าหนึ่งตัวน่าจะวิ่งได้ประมาณเจ็ดร้อยเมตรหรอขนาดนั้นเลยเหรอไม่เคยทดลองนะแต่ว่าที่น่าตกใจเนี่ยคือไอ้นี่ครับยูนิคอร์นยูนิคอร์นตัวเดียววิ่งได้ยันสิบห้ากิโลเมตรร่าสิบห้ากิโลเมตรเลยเหรอตัวเดียวแค่ตัวเดียวเอาจริงๆผมก็ยังไม่เคยเจอเลยนะยูนิคอร์นเนี่ยอยากเจอเหมือนกันคือม้ายูนิคอร์นเท่าที่ผมสังเกตนะน่าจะมีแค่ลักษณะเดียวก็คือเป็นตัวสีขาวขนน่าจะสีออกม่วงๆประมาณเนี้ยอยากเจอเหมือนกันยังไม่เคยเจอเลยเจอได้ทั้งที่เป็นกลุ่มม้านะครับแล้วก็โจรเอาไปขี่ก็มีเหมือนกันแต่แหม่ยังไม่เคยเจอเลยสักเหตุการณ์ <laughs> ดวงไม่ค่อยดีฮะ อ่ะยังไงเดี๋ยวผมก็ไปเรื่อยๆก่อน What ตกใจเลยเข้ามาได้ไง <laughs> คือตะกี้นี้เหมือนจะบิดเบียดกันเข้ามานะผมอาจจะทำรูใหญ่ไว้ก็ได้มันก็เลยเข้ามาได้อ่ะไม่เป็นไรโอกาสหนึ่งในแสนนะครับตะกี้นี้ <laughs> หนึ่งในแสนคือผมกำลังคิดอยู่ว่าเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่ตัวเมืองแล้วครับแต่ว่าเป็นเมืองที่ค่อนข้างเล็กเนาะผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าไม่มีปืนเนี่ยสู้ได้ไหมเอาจริงมันก็น่าจะสู้ได้นะถ้าผมเอาไม่สิถ้าผมเล่นคลาสระเบิดไฟเนาะก็น่าจะสู้ได้แต่คลาสหมอก็น่าจะสู้ได้มั้งเพราะว่ามีผ้าพันแผลที่ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็น้ำมันงูอีกอ่ะไม่เป็นไรเมืองนี้เมืองเล็กนะครับก็น่าจะพอเข้าออกได้อยู่ละมั้งเดี๋ยวรอศัตรูมาตรงบริเวณนี้ก่อนเพราะว่าตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นจุดที่สูงกว่านะพวกซอมบี้จะคือคือมันไม่เดินขึ้นมามันมันจะมันจะมาเดินติดกันตรงนี้ <laughs> ไม่ไม่ทราบทำไมเหมือนกันแต่ว่าถือเป็นเรื่องที่ดีครับรอศัตรูมาตรงจุดนี้ได้อ่ะเอายังไงเดี๋ยวผมขอเคลียร์ศัตรูก่อนเพราะว่ามีโบสถ์ด้านหน้าฮะเผื่อจะเจอไม้กางเขนนะแล้วเหมือนว่าจะมีด้วยคือผมอยากลองใช้ดูจริงจริงๆอยากลองใช้ดูว่าเป็นยังไงก่อนหน้านี้ผมเอาไปขายเนาะมันจะได้อยู่ที่เจ็ดสิบห้าเหรียญเนาะแต่ว่าถ้าใช้เนี่ยมันจะโคตรเจ๋งเลยนะครับเออแต่ว่าผมเคยเห็นมีคนใช้เป็นหมูด้วยนะคือต้องล่อให้ศัตรูมายืนกันแบบแน่นๆน่ะในที่เดียวกันแล้วฟ้ามันก็จะผ่าลงมาตู้มงั้นเดี๋ยวผมถือน้ำมันงูรอไว้ก่อนเผื่อได้ใช้เอามาเดี๋ยววิ่งล่อศัตรูก่อนนะแล้วก็จะรีบวิ่งไปหยิบไม้กางเขนดูมาศัตรูวิ่งมาซอมบี้วิ่งมาซอมบี้วิ่งมากินก่อนกินก่อนกินเพิ่มก่อนถือไว้อีกอันนึงด้วยถือไว้อีกอันนึงด้วยเผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้เอาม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 าออกันมาออกันมาครับมาครับอุ้ยกินก่อนกินก่อนมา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 จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละหยิบโอเค ใช้ตุ้มนี่โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับไอเทมจากพระเจ้า <laughs> โอ้โห ได้ลองใช้แล้วสบายใจแล้วอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวของอะไรนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเข้าเมืองกัน เอา <laughs> โอ้ผมเจอแล้ว คือผมเจอในนี่ฮะ sheriff แต่ว่าตอนแรกผมคิดว่าเป็นพวกหนังสือพิมพ์เพราะว่ามันคว่ำอยู่ แล้วผมก็เก็บมาที่ไหนได้เป็นโปสเตอร์ประกาศจับนะ โอ้ น่าสนใจฮะ อันนี้คือผมก็โดน spoil มาแล้วนะ คนนี้นะครับ คือจริงๆกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว อยู่ที่ตัวเมือง หกหมื่น เมตร <laughs> อีกแล้วจุอะไรกันตรงนั้นนะคนนี้เลยนะครับ อยู่ที่ตัวเมือง หกหมื่น เมตร แล้วแล้วผมไหลอะไรเนี่ย ผู้สร้างแก้สิ่งนี้ที ผมมึน คือจะไหลไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย ผมตอนแรกก็งงนะ เอ๊ะ รถไฟไหลหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ มันคือตัวผมนี่แหละที่ไหล อันนี้ก็เกี่ยวกับการอัปเดตในครั้งนี้ด้วยเนาะ ก็อ่ะเดี๋ยวค่อยพูดถึงแล้วกัน ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้องไปเอาหนังสือประกาศจับอันนี้มาก่อนหรือเปล่า ถึงจะเจอ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเจอแล้วแหละ ไม่ต้องเอาหนังสือประกาศจับอันนี้ไปก็ได้ แต่ว่าจะเจอที่ sheriff อย่างนี้นะครับ ตามตัวเมืองต่างๆ หรือตามข้างทางอะไรก็ว่ากันไป อ่ะ ยังไงเดี๋ยวผมเอาของที่ผมเก็บมาได้ไปขายก่อน แล้วก็จะไปซื้อน้ำมันงูมาลองวิ่งดู เอาละผมฟาร์มมาได้แค่แปดขวดนะ เนื่องจากก่อนหน้านี้ผมใช้ไปแล้วสองขวดเนาะ ขอใช้อีกทีนะ โอเค หมดแล้ว คือมันใช้ตรงนี้ได้เลยใช่ไหม เพราะว่าเวลาวิ่งเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องมากดตัวเลขเนาะ เพราะว่าตัวเลขมันอยู่กันใกล้ๆ เดี๋ยวลองกดดูนะ ลองวิ่งดูจึ๊บ อ่า ได้ครับ ได้ครับ เอาไป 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 โอ้โห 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 อุ้ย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  โอ้โห วิ่ง วิ่งชน วิ่งชนเฉยโอเค สวยแล้ว สวยแล้ว พวกโจร มาเลย เอา เอากันเลย มา สรุปก็ยังใช้ได้นะ วิธีนี้นะ โอ้ โอ้ หมวกผม หมวกผมกลับมาแล้ว <laughs> ซ้อนกันด้วย ก็โอเคครับ คลิปนี้เล่นเอาฮาเลย ไม่ได้จริงจังอะไรเลย ก็สรุปน้ำมันงูยังคงใช้ได้นะครับ ในการเพิ่มความเร็วแบบด่วน speed นะเอาละก็คลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้า ถ้าเป็นไปได้ผมก็จะทำคลิป หกหมื่น เมตรเลย ถ้าเป็นไปได้นะ เพราะว่ายังมีเรื่องต่างๆที่ยังไม่ได้ทำเลย โดยเฉพาะการทดลองบินได้เนี่ย เดี๋ยวค่อยหาเวลามาทำแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อน ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยนะ ก็ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบเนี่ย ก็อาจจะชอบคลิปที่ผมแนะนำให้ก็ได้ ยังไงก็ลองไปเปิดดูกันนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นั้น สวัสดีครับผม